อ้าวไปลูกไป ไปรอพ่อไปรอพ่อข้างหน้านึง สวัสดีครับผมคุณชายนมเปรี้ยวชาแนลนะครับ คุณชายมาคุณชายมาลูกมา มาเร็ว เดี๋ยวพ่อจะนับแล้ว นับถอยหลังนะครับผม3 2 1 0เอาไม่ได้ล็อกนี่ว่า เดี๋ยว ต้องเหยียบสายไว้ก่อน นี่เหยียบสายไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปรี้ยววิ่งชูดเลยนะครับผม มา เดี๋ยวพ่อเอากล้องก่อนลูก อ้าวคุณชายได้เวลาไปทำกิจวัตรประจำวันแล้วนะครับผม คุณชายนมเปรี้ยว ก็ตามเวลานะครับ6 โมงตี 5กว่าๆเกือบ6 โมงแล้วนะครับ ท้องฟ้ายังมืดเลย นะ คุณชายก็ออกมาแต่เช้านะครับทำภารกิจประจำวัน ก็คือการไป ปัสสาวะอุจจาระนะ <coughs> หาขาวมาลูกมา ขาวมากับเปรี้ยวมามาด้วยกันลูก โอ้โห เขา โอ้ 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 เอาไปลูกไป เอาเฮ้ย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  ของ เก๋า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  ขาวไม่ต้องกลัวขาวไม่ต้องกลัวลูก ขาวกลัวครับขาวเขากลัวไปขาวไปเปรี้ยว ขาวกลัวโดนกัด คุณชายวันนี้คุณชายใส่เสื้อ ลาคอสด้วยนะครับผมโอ้โหคุณชายผม ใส่เสื้อลาคอสนะครับผม เสื้อตาจระเข้ โอ้โหไฮโซมากคุณชายเฮ้ยชี ไฟลูกไฟ ไฟดูดเอา ยังไม่สว่างเลยนะครับผม ชายออกมาฉี่แต่เช้าเลย หน้าหนาว กลางคืนจะเยอะกว่ากลางวันนะครับผม จะ6 โมงเช้าแล้วยังไม่สว่างเลย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนตื่นสาย หน้าหนาวคนจะ นอนตื่นสาย เอาเดี๋ยว คุณชายเพิ่งลุก คุณชายเอาไปคุณชาย ไปทางนี้มาคุณชาย วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม วันนี้ นมเปรี้ยวจะไปตรวจ โอ้ วันนี้ ไฟผิง โอ้ แยกกุดเหลือคำนะครับผม ฉี่ครับผม หมาจะไม่ฉี่ทีเดียวหมดลำกล้องนะครับไม่เหมือนคนนะครับผม ถ้าเป็นคนนี้จะฉี่ทีเดียว แต่ถ้าเป็นหมานี่จะ กระปิดกระปล่อยในการฉี่ เพราะว่าเขาจะ ฉี่เพื่อขยายอาณาจักรแล้วก็เป็นการ มาร์กเส้นทางของการเดินทางด้วย คุณชาย กำลังได้กลิ่นได้ดมกลิ่นครับหากิน หาอยู่หากินจริงๆนะครับเปรี้ยว ก็เป็นหมาหาอยู่หากินจริงๆ เอาวันนี้หนาวกว่าเมื่อวานนี้เนาะ
หนาวกว่าว่านจักหน่อย
โอ้โอ้ยไม่เอาลูก ไปฉี่ใส่เพื่อน หาอยู่หากินจริงๆนะมองละมองละ มองหากระรอกละ
บ่ได้หรอกบั้นไฟต้องไป
<laughs> วันนี้วันสุดท้ายเลยเหรอครับวันนี้
แม่น อันสุดท้ายแล้วมัน
สุดท้าย ก่อกองไฟครับอากาศหนาวไม่หนาวดูเอาครับผม ต้องกินกาแฟข้างๆกองไฟเลย
กินกาแฟหางกาแฟเนี่ยอาศัยอุ่นจักหน่อย กินกาแฟกับฮ้อนลงไป ไฟกับหางอุ่นๆกับมันกับไฟนี้
โอ้เมื่อวานนี้ผมกินในมะขามยำกึบ แขวหักเลย
ว่านบ่ว่า
โอ้ย
กลัวแข็งว่าซั่นไอ้นั่น
ฟันใครจะเป็นฟันกราม แขวข้างในบ่มันแตกอะนะ
ครับ
แขวเฮามันผุอยู่แล้วอายุ50เลยเนาะ
ครับ
มันก็ผุ
อันนั้นยกแกมันผูเด้
แขวมันผุเฮาคิดว่าแขวเฮาสิแข็งแรงขึ้นแต่เก่ามันบ่แม่นแล้ว ย่ำกึบเลย ไม่หยังวะคือแข็งๆเนี่ยวะ จับเบิ่งอ้าวแขวนี่วะ <laughs> แขวหลุด
ผู้กบินพร้อมแก้ว
ครับ นี่แหละว่าอันคนโบราณโบราณเขาว่า มีหยังกะ คนอายุหลายมีหยังกะดีหมดอันหยัง อันมีหยังกะเสื่อม ดีอย่างเดียวคือ หูตึง <laughs> ผิวหนังหย่อนยาน สายตามองการไกลสายตายาว
แม่นเบิดเลย
แล้วก็หูตึง
หมูตึง โอ้คนมันจะเศร้าแท้
มองแล้วครับผม น้ำเปรี้ยวมองครับผม หากระรอกนะครับผม ได้กลิ่นกระรอก น้ำเปรี้ยวหาอยู่หากินจริงๆครับผมเป็นหมาหาอยู่หากินนะครับ จดจดจ้องจ้องนะไป ไป มาด้วยกันกับขาวนะครับผม ขาวเป็นหมาคู่ใจจริงๆ โอ้กางเต็นท์ถึงรถเลยบอก โอ้ได้การเลย กางเต็นท์ถึงรถบนรถเลยนะครับเจ้าหน้าที่ เอาไงลูกเอาไง เอาขาวชี อ้าวคึกคึกคึกกันใหญ่เลย เปรี้ยวจะไปไหนลูกเปรี้ยวจะไปไหน เปรี้ยวจะไปข้างวัดเหรอไปไปพ่อพาไปข้างวัดไป ขาวไปลูกไป ขาวมานี่ขาว ขาวมา ขาวไปคู่ปันกันกับเปรี้ยวนะครับผม เอา เปรี้ยว เอาเจอละเจอละเจอเป้าหมายละ หมา น้องหมา เป้าหมายครับผม กินหญ้าครับผม เปรี้ยวกินหญ้า ชีข้างวัดเลย คึกครับผม ผมคึกครับผม คึกนะครับผม มองแล้วมองแล้วจดจดจ้องจ้องแล้วจดจดจ้องจ้องแล้ว จดจ้องจ้องแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วโอ้โหเล่นแล้วเล่นแล้วโอ้โหเพื่อนก็จะเล่นด้วย <coughs> ไหนลูกไปไป ไปไป ไปไปไป จะเล่นเขาซะเนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของ คุณชายนมเปรี้ยวชาแนลนะครับผม อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ในเครือของมนโอมโฮมซับนะครับไม่ว่าจะเป็น TP Skin TP Coffee TP โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคาราชนะครับ สนใจก็สามารถโทรสั่งได้นะครับ ผ่านเบอร์เดียวกันนะครับผม หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเพียงแค่ฉีกซองก็อร่อยนะครับผม สนใจก็สามารถโทร เบอร์ 0622218892 นะครับผมแล้วก็อีกเบอร์นะครับ 0808676181 นะครับ ID Line 11TOR1967 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมน้องเปรี้ยวกำลังคึกนะครับน้องตอนนี้ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายก่อนเปรี้ยว โอ้โหคุณชาย